อย่าพาตัวเองเข้าไปเป็นความสุขใคร เธอบางคนนั้นเขาไม่ได้ต้องการมัน อย่าพาตัวเองเข้าไป เพื่อคอยจะรับฟัง คนที่มองไม่เห็นแม้ความสำคัญของเรา อย่าเอาแต่คิดว่าทุกสิ่งนั้นต้องดีพร้อม เพื่อแลกกับการให้ใครต้องยอมรับเรา อย่ายัดตัวเองเข้าไป ในพื้นที่ของใครเขา ถ้าเขาต้องการจะขอตัวเราโดยที่เรานั้นไม่ต้องขอ ถ้าหากว่าใครไม่ชวนก็อย่าไป ถ้าเกิดว่าใครไม่ให้ก็ไม่ขอ และหากใครไม่มา เธอก็อย่ารอ ใครไม่รักก็ควรจะพอไม่เรียกไม่ร้อง เก็บเอาความหวังดีของเธอไว้ เก็บเอาความตั้งใจที่มากมาย เก็บเอาไว้เพื่อรอ สักคนที่ผ่านมา คนที่มองเห็นความสำคัญกับการได้มีเราข้างกาย อย่าพาตัวเองเข้าไปเป็นความสุขใคร เธอบางคนนั้นเขาไม่ได้ต้องการมัน อย่าพาตัวเองเข้าไป เพื่อคอยจะรับฟัง คนที่มองไม่เห็นแม้ความสำคัญของเรา อย่าเอาแต่คิดว่าทุกสิ่งนั้นต้องดีพร้อม เพื่อแลกกับการให้ใครต้องยอมรับเรา อย่ายัดตัวเองเข้า อย่าพาตัวเองเข้าไปเป็นความสุขใคร เธอบางคนนั้นเขาไม่ได้ต้องการมัน อย่าพาตัวเองเข้าไป เพื่อคอยจะรับฟัง คนที่มองไม่เห็นแม้ความสำคัญของเรา อย่าเอาแต่คิดว่าทุกสิ่งนั้นต้องดีพร้อม เพื่อแลกกับการให้ใครต้องยอมรับเรา อย่ายัดตัวเองเข้าไป ในพื้นที่ของใครเขา ถ้าเขาต้องการจะขอตัวเราโดยที่เรานั้นไม่ต้องขอ ถ้าหากว่าใครไม่ชวนก็อย่าไป ถ้าเกิดว่าใครไม่ให้ก็ไม่ขอ และหากใครไม่มา เธอก็อย่ารอ ใครไม่รักก็ควรจะพอไม่เรียกไม่ร้อง เก็บเอาความหวังดีของเธอไว้ เก็บเอาความตั้งใจที่มากมาย เก็บเอาไว้เพื่อรอ สักคนที่ผ่านมา คนที่มองเห็นความสำคัญกับการได้มีเราข้างกาย อย่าพาตัวเองเข้าไปเป็นความสุขใคร เธอบางคนนั้นเขาไม่ได้ต้องการมัน อย่าพาตัวเองเข้าไป เพื่อคอยจะรับฟัง คนที่มองไม่เห็นแม้ความสำคัญของเรา อย่าเอาแต่คิดว่าทุกสิ่งนั้นต้องดีพร้อม เพื่อแลกกับการให้ใครต้องยอมรับเรา อย่ายัดตัวเองเข้า เธอบางคนนั้นเขาไม่ได้ต้องการมัน อย่าพาตัวเองเข้าไป เพื่อคอยจะรับฟัง คนที่มองไม่เห็นแม้ความสำคัญของเรา